สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย พบกันตอนเย็นๆครับผมของวันที่ 6 พรุ่งนี้ก็วันที่ 7 แล้วนะ 7 หรือเปล่าหรือ 8 เดี๋ยวดูวันที่ก่อนวันที่ 7 นะวันนี้ พรุ่งนี้วันที่ 8 นะ วันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม 2567 นะ ไปแป๊บเดียวก็ 8 แล้วนะครับผมไปเร็วเหมือนจรวดเลยนะอ่ะขอยังชั่วตอนเย็นๆลมพัดเย็นดีซะหน่อยนะ FC แฟนช่องถามมาแล้วครับ หน่วยบวก7นี่บวกแบบไหนไม่เห็นแสดงให้ดูนะ <laughs> อยู่ในคลิปบวกในใจแล้วก็ตั้งเป็นตัวเลขเลยนะเอาคลิปนี้จะบวกแสดงให้ชมว่าเป็นตัวเดินมาคงโย่งเลยนะผลลัพธ์ของมันนะแล้วเข้าหน่วยเข้า10อย่างไร4ตัวแรกจะเข้าหน่วยนะ4ตัวหลังจะเข้า10นะถ้าบวกไปถึง8หลักนะ ก็สังเกตธรรมชาติของมันไปด้วยนะมันเดินยังไงไปยังไงมายังไงแต่ถ้าบวกแล้วบางทีมันสลับหน่วย10ก็มีนะอ่ะตามชมครับผมไม่พูดมากนะฮะพูดมากเดี๋ยวปากมีสี จะว่ายังไงนะเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเลื่อนเพจเข้ามาก่อน ชนปัวนี่คำเตือนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 ใครโชคดีบ้างนะครับ 980116รับตังกันไปเรียบร้อยแล้ว17ได้กันเยอะนะอ่ะทำให้ดูนะ4งวด1 2 3 4งวด16พฤษภาคมงวดนี้นะ116 626มอก81นี่6บวก7 2 6 6บวก7ได้3กับ3 4นะ7บวก3ได้0กับ0 1นี่ติดหลักหน่วยนะ ถ้า7บวก0ได้7ก็เป็น7 8 7บวก7ได้14ก็4 5นี่ ทางนี้จะเข้าหลัก10และที่เขียนตรงนี้ไว้คืออะไรนะนี่เทียบนะ คือเดินรหัส6นะ6หลักหน่วยนะ6 9 7 0 8 1 9 2 0 3นะแล้วก็6ก็ใช้เลขแทนกันนะ6ก็1นะ7ก็2 8ก็3 9ก็4 0ก็5ตัวเลขมันจะฟ้องกันนะมาหลักหน่วยอยู่ตรงนี้นะนี่เห็นไหม มันจะฟ้องกันเลยนะ01มีนะ34มีมันชนกันนะนี่01 34นะมันออก81นะผล ก็คือ81นะ481นะนี่หลักหน่วย1นะหลัก10 8เนี่ยถึงว่า4ตัวแรกเป็นหลักหน่วย4ตัวหลังเป็นหลักสิบได้นะ มาชมงวดต่อไปดีกว่า เอาสีไหนเขียนสีน้ำเงินนะ ตั้ง481ลงมานะ481บวกได้7นะครับผม นี่บวกอย่างนี้นะขีดเส้นหน่อย1บวก7เป็น8นะอ้าวได้เท่าไหร่ได้8กับ9มาตัวนะเลขออก589นะ598นะเห็นไหม บวกด้วย7อีกนะ7บวก8เป็นเท่าไหร่เป็น15นะอ้าวได้5ก็5 6มาตัวนะนี่5บวก7อีก ใส่เครื่องหมายบวกฝั่งนี้ละ5บวก7เป็น12นะได้ตัวไหนนะได้เลข2กับ3มาตัวนะ บวก2อีก ได้2นะบวก7อีก7บวก2ได้9นะ ได้ตัวเลขที่9กับ0มาตัวนะเลขออก98เรามาดูนะ ฝั่งนี้น่าจะเป็นหลักสิบ หลักหน่วย เลขมันจะมานี่กลุ่มนี้นะ ตัวแรกนี่มานะ ตัวที่สองก็มาได้แต่นานๆมาที นะสำหรับกลุ่มนี้นะจะเป็นหลักสิบนะสอ เข้า89นะผลออก เท่าไหร่989เดี๋ยวขีดเส้นยาวๆก่อนนะ ผลออก989เรามาดูเดินรหัสลองดูนะเดินที่หนึ่งนะ1 1 1 1เดินรหัส1เดินรหัส14นะ14ผมจะเขียนใส่ตรงนี้เลยนะ14 2 5 3 6 4 7 5 8ครบ5ตัวลังยังฮะ1 2 3 4 5ครบแล้ว5ตัว พอแค่นี้นะ ใช้เลขแทนกันนะ1แทนด้วย6เขียน6ลงไว้ตรงนี้นะคนละสีดีกว่านะ1 6 2 7 3 8 4 4ตัวไหนอ่ะ4 9 5 0 มาดูตัวเลข56นะตำแหน่งนี้นี่56ตำแหน่งนี้นะตรงกันนะ มาหน่วยนะ8 9ตำแหน่งนี้ เห็นไหมเห็นไหม ผลออก5 9 8มีไหม8มีจุดนี้นะฮะ เหมือนตัวนี้อยู่จุดนี้1นะผลออก5 9 8นะฮะ4ตัวหลังนี่จะเป็นหลักสิบนะเห็นไหมสอเข้าทางนี้ ตามระเบียบนะ มาชมวันนี้นะฮะ5 9 8นะ คนละสีสลับกันหน่อยนะครับผม บวกด้วย7นะ7บวก8เป็น15ได้5อ้าว5 6จะมาตัวนะ ต่อไป5บวก7เป็น12นะ2 3มาตัวมาแล้วมาแล้ว ต่อไป7บวก2นะ ได้ตัวไหน ได้9นะอ้าว9 0มาตัว ต่อไป7บวก9นะได้เท่าไหร่ ได้16นะอ้าวก็ได้6 7มาตัวนะเรามาดูนะ เรามาดูนะ เข้าตัวไหนบ้าง ตัวแรก56นะเลขออก116เห็นไหมมันเข้าตัวแรกเลยนี่ตัว ช่องแรกนี่เลยนะ5นี่นะ5 6 2 3ชุดหลังไม่ต้อง ครอบนะฮะมันจะมาหน่วยมา10อันนี้ไม่เข้า10นะ9 0 6 7เข้า1นะ เรามา เดิน เลขรหัสดูนะเดิน8 8 8 8 8 8ตรงนี้นะ1 4 8 1นะ9 2 0 3 1 4 2 5เลขแทนกันนะ8แทนด้วย3 9แทนด้วย4 0แทนด้วย5 1แทนด้วย6 2แทนด้วย7 เรามาดูว่า2 3 5 6มีไหมมีนี่2 3นะนี่มุมนี้5 6อยู่มุมนี้นะ นี่5 6มุมนี้มุมนี้เทียบใส่กันนะอันเดียวกันเลย เป๊ะ มีไหมออก116มีวงกลมให้ดูหน่อยตรงไหน นี่หลักหน่วยที่ตรงนี้6 FC ดูดีๆนะคนที่ถามมาผลเท่าไหร่116นั่นเห็นไหม อ้าวได้9 นาทีแล้วบวกต่อนะ116บวกด้วย7นะ7บวก6เป็น13นะ3ก็ได้3 4นะ7บวก3ต่อนะได้0นะอ้าวทางนี้ก็ปา0 1ต่อไป7บวก0นะครับผมได้เท่าไหร่ได้7ก็7 8นะ ต่อไป7บวก0ได้7ต่อไป7บวก7 7บวก7เป็น14นะ4มาทางนี้อ้าว4 5บวกอีกสักช่องดูที่มันจะไปทางไหนนะ บวก7 1 2อ้าว เรามาดูนะ ช่องแรกได้3 4กับ0 1นั่น3 4กับ0 1จะต้องมาหลักหน่วยนะ เขียนเลขรหัสให้ดูหน่อยมายังไงนะ วาง6ตรงนี้นะ6จะได้6อะไรคนละสี รหัส3 6 9 6 6ก็ได้9นะ6 9 9มายืนรอแล้วนี่แหละตัวมันจะมานะ เหมือนตัวนี้8 1นี่1มันมายืนรอนี่นะ มา1 6นี่ตัวยืนรอ6 9 7 2ใช่ไหม70นะ6 9 7 0 8 1 9 2 0 3จบพอดี หาเลขแทนกันนะ ใส่เลขแทนกันลองดู ใส่คนละสีดีไหม6แทนกันแทนกับ6ก็คือ1นะ1 2 3 4 5หาเลขที่จะมานะ3 4ครับผม มุมนี้เลยเห็นชัดนี่0 1ครับผม เลข9มายืนรอนะ เอาใส่เลขยืนเลยนะเลขยืนคือ9งวดนี้เลขยืนคือ1นะ 1อันนี้เลขยืนเป็น4นะ มันไปเข้าเลขกลับกันนะเลขยืนคือ4 4ยืน ถ้าเลขกลับกันจะเป็น9เหมือนกันเหมือนเดิมนะ เรายืน1กับ6นะตัวนี้ถ้ามันกลับกันนะยืน9กับ4จะจับให้ดูว่าจะมาแบบไหนนะ ตัวนี้ยืน6 9ออก8ออก8 9 6 9ต้องเอา8 9นะเลขที่จะมาเนี่ยจะอยู่ประมาณ8 9 8 9เลขแทนกัน4เลขยืนคือ1 0 1กับ6เลขยืนคือ4 3 4กับ9 3 4กับ9นะอ่ะ จับตัวนี้น่าจะมาได้ที่ ตัวไหนอ่ะ93 94 69นะ90 91 83 84 80 81 89เลขกลับกัน4นะ4ก็4 3 4 4 4 0 4 1ถ้าเม็ดเดียวนะก็อยู่ประมาณนี้แหละนะ94นะเม็ดเดียว รอผลกันตรงนี้นะ จะมาหรือไม่นะครับผม อำลาพระจากครับผม14 นาทีแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วเม็ดเดียวไปเลยนะ94 94กับพวกนะจะมาไหมนะอ่ะ อำลาพระจากครับผม